อะไร ก็เดี๋ยว
สวัสดีครับ เจอออฟแอนนี่ทีมงาน
ครับผม
ต้องบอกก่อนวันนี้เรามาสำนักคาร์บอนนี่
ครับผม
อืม
แต่วันนี้คาร์บอนงานส่งหมดแล้วนะ ว่างๆค่อยมารีวิวใหม่
ครับ
งวดหน้างวดหน้า
ก็มีนี่แหละเห็นเห็น
พอมีงานนิดหน่อย
พอมีงานนิดหน่อย เฮ้ยแต่ด้านหลังอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
บานเลย
ยัง
พอดีวันนี้ผมมาเห็น แอล เอส พอดี คันนี้เป็นตัวเก่า ไฟไฟกลม
ใช่ครับ
ตูดกลม
เป็นเป็นตัวเก่าครับ
แท้เลยปะ
แท้เลยดั้งเดิมเลย
แท้แท้
คันนี้ได้มามือหนึ่งเลยเลยป่ะพี่ หรือว่า
ได้มือสอง
เป็นรถปั้นครับรถปั้นมือ
เป็นรถปั้น
อืม
สอง
รับช่วงมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
สภาพนี่แย่เลยครับ
มา
มาอะไร
ชุดล้อเลย S ตองคันนี้ อันนี้ราคาก็พอไปได้เนาะ
ก็น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณพันเจ็ดนะ
ราคา ล้อประมาณพันเจ็ด
พันเจ็ดพันแปดประมาณนี้แล้วก็เป็นซี่ของนคม
อืม ก็จะเงาเงาหน่อย
ที่ อ่าใช่เป็นซี่นคมแล้วก็
ตัวนี้หน้ากว้าง หนึ่งจุดสี่
ใช่ครับเป็นหนึ่งจุดสี่
อันนี้จานจาน
จานเดิมเลย
จานเดิมเลยอ๋อจานแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ของเดิมของเขาเลย
แสดงว่ากระบอกโช้คเดิม
ก็บอกโช้คก็เป็นเดิมแต่เป็นเป็นยิงทรายน้ำมา
เดิม
อืม
ไม่ได้ทำสีนะ
อืม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปรีวิวส่วนใหญ่ก็จะเล่นพวกของอะไรนะโซนิก
ใช่ใช่เป็นกระบอกโซนิกมันมันน่าจะ
กระบอกโซนิก และน่าและน่าจะเปลี่ยนแผงคอเป็นโซด้วยมั้งที่ผมเห็น
ใช่แต่อันนี้อันนี้ยังคงสภาพแบบเดิมๆไม่ได้แบบใช่ก็แบบขี่เล่นด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้
เดิมสนิทเลย สายยางจะเป็นเดี๋ยวผมดูสายยางก่อน
สายยางก็จำไม่ได้เหมือนกัน
น่าจะ
เพราะไม่ค่อยได้ขี่
น่าจะแก้มเตี้ยมั้ง น่าจะยางทับอ่า
น่าจะเป็นแก้มเตี้ยนี่แหละอ่าเนี่ยน่าจะเป็นอ่า
อ่านี่เป็นยางทับนะ
ห้าสิบเก้าสิบ
ห้าสิบทับเก้าสิบ
ห้าสิบ ใช่ประมาณนั้น
ปั๊ม
ปั๊มก็เป็นปั๊มทั่วๆไปนี่แหละงานตลาดทั่วไป
เอ๊ะ งานตลาดแล้วก็เป็นปั๊มสำเนา
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
จะเป็นปั๊มเมาส์ตัวนี้ ปั๊มเมาส์
ใช่ใช่เป็นเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ก็ประมาณนี้
ก็พอได้นะพี่
ก็
คุณภาพ
มันก็พอใช้ได้นะแต่เราไม่ได้เน้นแบบว่าไปแบบว่าเทพเทิบอะไรเหมือนอย่างที่เขาแบบทำกันหรอกเราแบบไว้ขี่เล่นของเราเนาะ
อืม อืม ครับผม ก็คือพอมี
ใช่พอมีบ้าง
อ่า ก็คือเบรกอยู่ พูดง่ายๆอ่ะเออ
เบรกอยู่เบรกอยู่เออเอาอยู่แล้วกัน
ไม่หลุดอ่ะ ไม่หลุดโค้ง
ใช่ไม่หลุดแต่รถมันก็ทำมานานแล้วแหละค่อนข้างนานจอดอย่างเดียวอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ก็มีขี่บ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
มาดูด้านบนเลย
ด้านบน
แผงคอ
แผงคอก็เป็นแผงคอเดิมๆเลย
เดิมสนิทเลย อันนี้ก็เดิมเลย
ใช่ อันนี้ก็เดิมอันอันไอตัวตัวแทนนี่เป็นของโซนิกโซนิกแล้วก็เอาไปชุบ
โซนิกเนาะ
เอาไปชุบชุบก็มีชุบพวกพวกอ่า
มีชุบ มีชุบ ขาขาไม้
ขาไม้แล้วก็
มีแฮนด์
มีแฮนด์อะไรเงี้ยแล้วก็จะจะพวกเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ แล้วก็มีพวก
อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มี
ชุดมือคลัตช์มือเบรก
มือคลัตช์มือเบรกอะไรเงี้ยทั่วๆไปไม่
ประกับ
อันนี้ก็พวกโดมิโน
ได้แบบ อ่า
ครับผม
ปั๊ม
หรูหราอะไร
ประกับก็เป็นโดมิโน
ก็คือราคาไม่แพงครับต้องได้
ใช่ ไม่แพงเอาแบบว่า
ไม่แพง
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันพอพอได้
พอพอได้พอได้
พอได้ไม่ถึงกับเทพหรอกเพราะเราไม่ได้เน้นไปโชว์อะไรใครเขาหรอก
อืม
แต่เราชอบเฉยๆไง
โอ้พี่พี่พูดโคตรดีเลยอ่ะอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ใช่ อ่าอ่าก็
ไม่จำเป็นต้องเทพเนาะ
ครับครับก็อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างที่ร้านเราทำเองได้เราก็จะทำขึ้นมาเป็นเป็นแบบเป็นเพียวไปเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเพียว
อ่าเป็นเพียวแบบบางๆเลยเนี่ยเห็นไหมบางๆเลยเนี่ยก็จะประมาณนี้อันไหนที่ทำได้ก็จะก็จะทำเองประมาณนี้
อ่านี่เป็นเพียว อย่างเพียวเงี้ยชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นหนึ่งถ้าแกะออกแล้วก็อยู่ในเรทไม่เกินไม่เกินพันสองพันสองพันห้าบวกลบอะไรประมาณเนี้ยก็ขึ้นอยู่แล้วแล้วแต่ลาย
ราคา อืมแต่ ครับผม
แล้วแต่ลายประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้ก็เดิมของเขาเลย
ของเขาเดิมๆเลยแต่เดิมทีมจะมีเป็นครอบเนาะใช่ไหมเป็นครอบแต่ว่าเราถอดออก
ครอบสีดำ อันนี้เป็น ถอดครอบออกให้มันดูให้มันด
เราถอดออกให้มันดูมันดูบางหน่อยให้มันดูใสหน่อย
ู บางดูใสขึ้น
อ่า
อืม
โดยโดยรถมันนานแล้วด้วยแหละ
ครับครับเฮ้ยแต่ตอนนี้ L กำลังมาเลย
<laughs> มันก็ก็มานะแต่ผมก็ผมมันคือหลายอย่างด้วยไงก็รถยนต์มากใส่
พูดง่ายๆไม่ค่อยได้สนใจ
ไม่ได้สนใจ
ไม่สนใจ
เออ
เฮ้ยแต่ที่รู้รุ่นนี้ถ้าแปลงเป็นตัวใหม่ก็สบายเลย แป๊บเดียว ไม่ต้องอะไรมาก
ง่ายเลย
แปลงได้แต่แต่ไม่แปลง
ง่ายเลย แรงได้แต่ผมว่ามันด้วย
อืม
ชอบแบบ
ด้วยแบบเดิมดั้งเดิมเขาเป็นตัวนี้อยู่แล้วไง
เดิมดีกว่า
จะบอกนะว่าชุดสีเดิม
ชุดสีก็คือเดิมๆเลยแต่
ชุดสี
เดิมๆเลย
ว่า
เดิมแท้แต่ทำสี
เดิมแท้แต่ทำสีใหม่เพราะว่าอันเก่านั้นมันโหมันดูไม่ได้เลยอะมันเละหมดแล้ว
อืม แต่นี่น่าจะทำสีมานานแล้ว
น่าจะ
นานแล้ว
สี่ปีแล้วนะ
ประมาณ
โอ้
สีอันเนี้ย
สามสี่ปีอะ
นาน
สามสี่ปีมีแน่ๆประมาณประมาณนั้นเลย
นาน มาดูชุดหลังกันคันนี้ นี่
ชุดหลังก็เป็นก็เหมือนเดิมเหมือนข้างหน้าแหละก็น่าจะเป็น
ดูมียักษ์ย้ายด้วย
อ่าใช่
เออ
ใช่เพราะรถมันจอด
จอดอย่างเดียวเลย
เออ
ใช่แล้วก็ปั๊มทั่วๆไปแล้วก็เพิ่มเติมก็แบบพวกของแต่งเล็กน้อยๆอ่า
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกจานิชินเนาะ
อ่าเป็นน็อตเป็นอะไรพวกเนี้ยแบบเป็นน็อตเป็นของอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆพอแบบสวยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เน้นไม่ผมไม่ได้เน้นแบบว่า
ง่ายๆโช้คตัวนี้นี่
โช้คตัวนี้มันเป็นโช้คประกอบนะถ้าจำนานแล้วนะตัวนี้ก็ตั้งแต่เริ่มปั้นรถมาเลยสี่ห้าปีได้มั้งประมาณเนี้ย
โช้คประกอบนะ ใช่
มันก็เริ่มนานแล้วแหละมันไม่ใช่โช้คเทพอะไรหรอก
เป็นงานประกอบ
อืม
แต่เกียร์แต่เกียร์นี่คือที่เราใส่แบบนี้คือแบบเราชอบแบบว่ามันเป็นมันเป็นดั้งแบบเก้าศูนย์อะไรเงี้ยแบบ
ดังเดิมเป็นเป็นเป็นโยชิ เป็นตัว
โยชิแบบรุ่นแรกๆใช่
รุ่นแรกเลย
แพงไหมพี่ตัวนี้
ตั้งแต่
สีเดิม
ตอนนั้นซื้อมาน่าจะไม่แพงนะพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
เนาะแต่นานมากแล้วนะ
คือสมัยสมัยก่อนพันกว่าบาทก็
ใช่
มันก็พอพอสมควรกับ
อ่า ใช่ประมาณ
ราคา
อ่าประมาณนั้น
อืม
ยุคเก่าอ่ะพันกว่าบาท
ครับครับ
เนี่ยก็จะมี
ซ้ายขวาเลยพันกว่าบาทซ้ายขวา
ใช่ซ้าย
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นด้วย
ขวาครบชุดเลยใช่ ก็จะมีเนี่ยชุบพวกพวกคันสตาร์ทแล้วก็เพิ่มอ่าแล้วก็เพิ่มพวกชุดน็อตอะไรพวกเนี้ย
ชุดเครื่อง ชุดเครื่องก็ก็จะมียิงทรายน้ำทั้งทั้ง
ยิงสายน้ำทั้งทั้ง
ก็คือตัวนี้
อ่ายิงทรายน้ำทั้งตัวแล้ว
ตัวเลย
พูด
ก็มีเก็บน็อตนะคม
แต่มันสะอาดเนาะ
ใช่มันก็ดูมันก็ดูสะอาดดูใสหน่อย
เออมันสะอาด
เก็บสะอาด
ดูใสเลย
ใช่แล้วก็มีชุบเก็บงานชุบ
ใช่ มีฝาเป็น powder coat ดำ
มีฝา powder coat แล้วก็ยอดเหลือง
เฮ้ยแต่ฝาข้างนู้นเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกหุ้มคาร์บอน
อ่าแต่แต่งานอันนี้เป็นของก๊อปกล้วยไม้นะชุดเนี้ยชุดเครื่องเนี้ยยิงสายน้ำแล้วก็ powder coat อะเป็นก๊อปกล้วยไม้ก็น่าจะพอรู้จักกันอยู่แหละ
อืม
อืมก๊อปกล้วยไม้
เนาะ อ่า
สนใจก็ติดต่อได้
ก๊อป ส่วนกล้วยไม้
อืม
ก๊อปสวนกล้วยไม้
ติดต่อเข้าไปได้
ครับครับครับ
add เฟซเข้าไป
ถ้าไม่ อ่าถ้าไม่ก็สอบถามผมก็ได้อะไรเงี้ย
แล้ว พาดุไอสเต็ปเครื่องคันนี้
สเต็ปเครื่องคันนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมี ปกติทั่วไปนะ ls อะผมก็ให้เขาทำกันมาแบบว่าตามสูตรอะไรก็
อืม
ก็มีเรื่องพวกไฟพวกมีกล่องผ่ามี
ชุดไฟอ่า อ่ามีกล่องพามีพวก
ทำ ปาดฝาอะไรประมาณเนี้ยหลักๆพวกสองจังหวะ
แทงปาดฝาแทงเสื้ออะไรพวกเนี้ย นิดหน่อยๆเนาะ
เพราะสองจังหวะมันจะจุกจิกกว่าสี่จังหวะที่ผมรู้
อ่า ครับผม
ใช่แล้วก็สเต็ปก็น่าจะไม่ได้เยอะมากนะคันนี้ก็ขี่ก็แบบขี่แบบ
ใช่ เน้นเน้นขี่แบบ
ขี่แบบ
น้ำมันใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
ขี่ไกลได้
เป็นน้ำมันปกติเรานี่แหละ
ปกติเลย
น้ำมันปกติ
ทั่วไปอ่า
น้ำมันปั๊มทั่วไป
ใช่น้ำมันปั๊มทั่วไปวีซินอะไรพวกเนี้ย
มาที่ท่อเฮ้ยแต่ท่อสวยนะ
ท่อนี้น่าจะของ ชื่อน้าอะไรจำไม่ได้แล้วว่าแต่เขาอยู่แถวมหาชัยอะเนาะ
อืม
ก็ ให้เขาจัดการมาให้อะไร ท่อตัวนี้ เห็น
ท่อสวย
เขาอ่า
เนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยได้ขี่แหละท่อยังไม่ออกท่อมันยังไอ้นี่อยู่เลย
ไม่ไม่ไม่ ใช่ก็ก็คือรถคันนี้แบบ
ทำทำไว้จอดขี่
เหมือน มันมันเป็นเหมือน
ทำไว้จอด
ไอ้จอดจอดอยู่บ้านแบบ
อ่ามันมันเป็นเวลาว่างๆของเราเงี้ย
ขี่เล่นเอาไว้ขี่เล่นตอนเย็น
อ่าเรา
แสดงว่ามีกลุ่มอ่ะดิ
กลุ่มมีไหมก็ไม่ได้มีกลุ่มอะไรหรอก
ๆไม่ ไม่มี
อืม
นะแต่ก็
อยากไปไปเลย
อ่าขี่เล่นคือขี่เล่นคือขี่แบบขี่แถวบ้านนี่แหละ
ใช่ก็ไป ใช่ก็จะมีพวกพวกกันบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยขี่ไปเล่นกัน
นี่ตอนนี้ชุดเกียร์ที่ว่ามาคู่กัน
ใช่นี่แหละชุดนี้แหละแต่ปกติเดี๋ยวนี้เขาเขาก็จะใส่เป็นเป็นเกียร์แบบแบบอันนี้กันหมดแล้วเนาะเป็นสอง
อ่ะ มันจะมีตัวกระทุ้งตรงนี้
อ่าใช่ใช่แต่ผมว่ามันมัน อย่างนี้มันดูมันมีไอ้นี่ดิ
แต่พวกสองจังหวะผมก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ใช
คือไม่ค่อย่รู้
ก็ประมาณนี้แหละรถก็รายละเอียดก็มีแค่นี้แหละ
หม้อน้ำนี่ได้เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อย
หม้อน้ำก็เปลี่ยนเป็นของของเขาเลยตรงรุ่นเลยจะเป็นอลูมิเนียมแค่นั้นเอง
มีคาร์บอนนี่
อ่าก็มี
หุ้มเองทำเอง
อุ้มเองใช่อันนี้อันนี้ก็นานมากเลยนะนานตั้งแต่เริ่มทำรถเลยสี่ห้าปีแล้ว
อืม อันนี้ถ้าฟังเสียงมันจะติดไหม
ติดไหมอ่ะก็น่าน่าจะติดนะเพราะว่า
จอดอย่างเดียวอ่ะ
แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่ารถมันจอดอย่างเดียวเลย
อ่าฟังเสียงกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองฟัง ไม่น่าจะติด ติดปะ นานมาก
ไม่ติดไม่เป็นไรพี่
ไม่มาวะแม่ง
<laughs> โอ้ยมาแล้ว
จอดนานจัด
แต่ว่าชุดชุดชุดใหม่นี้มันจะไม่วัดรอบไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนข้างเป็นของแดดไปแล้วไง
อ่า
เมื่อก่อนนี้ถ้าถ้าเป็นของ แอล เอส อะมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนสาย
ครับผม
แบบสายไม้ขึ้นไปอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่เราเปลี่ยนเป็นของเป็นของแดดไปแล้วไง
อืม
แต่ตัวไส้ในหรือว่าอะไรเงี้ยเราเอาของ แอล เอส อยู่แล้ว
อืม
ใช่ดั้งเดิมเลย
โอเคแต่วันนี้วันนี้เราคงไม่เบิ้ลเราแค่ได้เดินเบาพอ
<laughs> เบิ้ล เบิ้ลมันต้องต้องไล่กันอีกพักหนึ่งแหละ
เบิ้ล อืม ใช่
เพราะรถมันเพิ่งติดอย่างเงี้ยมันจะไม่ขาด
โอเคครับ ทีนี้ก็ขอบคุณเฮ้ยยังไม่ได้บอกยังไม่รู้ชื่อเลย
ผมก็ ชื่อชื่อเล่นชื่อก๊อฟแหละแต่ถ้าอ่า
ครับ
เฟซบุ๊กก็น่าจะเป็นก๊อฟแก๊ปก๊อฟแก๊ปแหละ
อ่านี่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 
ลองลองเข้าไปดู อืมเนี่ยตามนี้เลย
Facebook Facebook ที่ขึ้นที่นิ้วผมนี่นะแต่ส่วนใหญ่ทางนี้จะเป็นคาร์บอนล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคาร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์รับพุ่มคาร์บอน
อ่า ใช่กันหลักๆก็จะเป็นคาร์บอนใช่คาร์บอนจะเยอะ อันนี้ไอเรื่องแต่งรถนี่มันเป็นงานที่เรา
งานอดิเรก
งานอดิเรกเรา
นี่ อันนี้อันนี้ลายพรางลายพราง
อ่าลายพรางเขียว
เฮ้ยสติกเกอร์แหมเดี๋ยวจะโดนภาพว่า
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฝากติดตามหน่อยบอกฝากติดตามหน่อย
ก็คือ เนี่ยเอาง่ายๆเลย คาร์บอนทุกชนิดเนี่ยผมขึ้นเฟซให้แล้วก็คือสองคนเลย
ใช่
สองคนนี้เท่านั้น
อ่า
ไปติดมา
อันนี้คือคนน้อง
อ่าคน
ใช่
อันนี้
คาร์บอนคนที่
คนพี่
ใครก็ได้
เพราะว่า
ได้เหมือนกัน
เพราะอยู่ด้วยกันทะเลาะกันไม่เอานะ
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผมอันนี้เตรียมส่งลูกค้านี่
อืมใช่อันนี้เตรียมส่ง กำลัง
ก็ผลงานเยอะผลงานตามรูปเลยนี่ผมขึ้นให้เลยผลงาน
ก็ยังไงก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยโอกาสหน้าเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเราไม่ได้เตรียมตัวด้วยไง
ใช่เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าเอาเป็น
<laughs>
อีกสักอาทิตย์หน้าดีกว่า
ใช่ใช่
เพราะผมต้องมาของที่นี่ด้วย
ใช่ก็
น่าจะมีของให้ดูเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้ามาดูครับ
งดหน้าเป็นคาร์บอนแล้วกัน
ถ้ามีก็นั่นแหละเตรียม
ใช่ งวดหน้า
อ่า
คาร์บอนไว้
เดี๋ยวจะจัดคาร์บอนให้ดู
จัดชุดใหญ่ๆไว้
ได้ครับ ครับผม
ได้
คลิปนี้สวัสดีครับผม